สวัสดีค่ะ เพจบ้านหลังแรกของคนอยากมีบ้านนะคะ หมู่บ้าน เค ซี สี่ ค่ะ หทัยราษฎร์ สามสิบเก้า หลังนี้นะคะจะอยู่ถนนเมนค่ะ บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ เนื้อที่นะคะ สิบหกจุดสาม ตารางวาค่ะ หลังนี้นะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวค่ะ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ เราตกแต่งให้พร้อมอยู่แล้วนะคะ หลังนี้ พื้นชั้นบนชั้นล่างนะคะ ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดแล้วค่ะ ต่อเติมโรงรถ ต่อเติมห้องครัวให้ใหม่เรียบร้อยค่ะ ตรงห้องครัวนะคะ เราจะทำเป็นกระจกนะคะ สามารถเปิดไปรับลมเย็นๆได้เลยค่ะ หลังนี้เราก็แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งชั้นบนค่ะ เราก็แถมเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนให้นะคะ เตียง ห้า ฟุตค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ชุดเครื่องนอนนะคะ แล้วก็หมอนสองใบค่ะ ราคาหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือทักแชทเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ ที่หน้าเพจบ้านหลังแรกของคนอยากมีบ้านค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกเคสนะคะ ขอบคุณค่ะ